สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับหลังจากมีกระแสข่าวเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางด้านผู้กำกับโจ้ที่กำลังหลบหนีคดีจากการไปทำให้ผู้ต้องหานั้นเสียชีวิตแล้วก็มีการรีดไถเงินเนี่ยนะฮะ ว่าสามารถที่จะควบคุมตัวผู้กำกับโจ้ได้แล้วที่เมียวดี ของเมียนมานะครับล่าสุดเรื่องนี้เนี่ย ทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและหัวหน้าชุดสืบสวนในคดีนี้ที่เดินทางไปติดตามความคืบหน้าที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ก็บอกนะครับว่ายืนยันเวลานี้เนี่ยยังไม่ได้มีการควบคุมตัวผู้กำกับโจ้แต่อย่างใดนะครับ ในขณะที่นักข่าวนั้นเนี่ยก็ได้สอบถามต่อไปนะครับไปทางด้าน ผู้กำกับของ แม่สอดนะฮะจังหวัดตาก ทางด้านพันตำรวจเอกสุธีเข็มราชรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากรักษาการผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดก็เปิดเผยนะครับบอกว่ากระแสข่าวที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวทางด้านผู้กำกับโจ้หรือว่าพันตำรวจเอกทิติสันเนี่ยนะครับ ที่จังหวัดเมียวดีของประเทศเมียนมานั้นยืนยันว่าจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นกับส่วนงานทั้งตำรวจแม่สอดและก็ตมแม่สอดยืนยันว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้นะฮะอย่างไรก็ตามยังเป็นไปได้ทั้งหมดหากจับได้จริงเขาอาจจะยังไม่เปิดเผยข้อมูลก็เป็นไปได้ซึ่งที่แน่นอนนั้นเนี่ยนะครับถ้าต้องไปจับผู้ต้องหาที่ประเทศเพื่อนบ้านฝั่งเมียวดีต้องผ่านทางแม่สอดทุกครั้งหรือไม่ทางด้านพันตำรวจเอกสุธีเนี่ยก็บอกว่าถ้าถูกต้องก็ต้องผ่านแต่ถ้าส่วนกลางลงมาจับเขาก็มีอำนาจสามารถดำเนินการเองได้เองอยู่แล้วไม่ต้องแจ้ง ทางด้านสถานีตำรวจภูธรแม่สอดหรือตมก็ได้ซึ่งถ้าได้ตัวก็ต้องเอาข้ามมาฝั่งไทยก่อนแล้วจึงจะเอาตัวไปกรุงเทพไม่ใช่จากเมืองเมียวดีจะยกไปที่กรุงเทพได้เลยนะฮะนี่ครับเบื้องต้นนั้นเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเป็นการสับขาหลอกหรือไม่อย่างไร เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับก็คือเป็นไปได้ว่าเข้ามอบตัวแล้วแต่ว่ารอให้มีการสอบปากคำให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนจึงจะนำตัวเข้ากรุงเทพมหานครหรือเอาเข้าจริงนั้นยังจับตัวไม่ได้เป็นการสับขาหลอกของทางด้าน ผู้กำกับโจ้เองนะครับว่ามีการจับกุมตัวได้แล้วซึ่งการสับขาหลอกแบบนี้ก็จะทำให้มีช่องทางหนีทีไล่เนี่ยหรือว่ามีเวลาในการที่จะหนีเนี่ยได้มากขึ้นดังนั้นนี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่ มีการตรวจสอบมีการตรวจเช็คตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมตัวได้ตามที่ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นได้มีการให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแต่ว่าถ้ามีความคืบหน้าหรือมีความเคลื่อนไหวอื่นใดนั้นเนี่ยผมจะได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบได้ติดตามกันต่อไปครับ